วิชาโหราศาสตร์ หรือภาษาจีนเรียกว่าฮวงจุ้ยจำเป็นต้องรู้ วันนี้เราจะมา นี่เขียนแบบแปลน บ้านว่า หลังบ้านเนี่ย คือ จะแก้ทิศทางบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สวยมาก แต่หลังบ้านอ่ะมันมีเขาเรียกว่า ตัวแปรสำคัญที่ว่าเราจะต้องแก้ไขเบื้องต้นคือ หลังบ้านเนี่ยตอนนี้ มันมี ระเบียงตรงเนี้ยความสูงมันแค่ หนึ่งเมตรเส้นนี้ คือหนึ่งเมตร เส้นนี้นะ คือหนึ่งเมตร คือหลังบ้านมันไม่มีทักที่พักพิง สิ่งลี้ลับหรือเรียกว่าฮวงจุ้ยคนจีนนี่ก็สำคัญมาก บางอย่างถ้าเราพอมีความรู้เนี่ย ความรู้เรามีเราก็บางอย่างถ้ามันเราจัดวันนี้เราจะมาแก้ฮวงจุ้ยเลยทำด้วย ฝีมือตัวเองลงทุนทำด้วยความคิดของตัวเองหมดมันมีจะมีสันตึกตัวนี้มันเป็นตัวแปรที่พุ่ง พุ่งตัวนี้ พุ่งเข้าหาเรา เป็นสันตัวนี้แหลมคมมากเข้าหาหลังบ้านเรา ทำให้เราอยู่มีอุปสรรค ความสูงของเส้นนี้ เส้นตะข่ายเส้นนี้ทำให้เงินเรารั่วไหล เราไม่มีที่พักพิงเหมือนเราเราไปรบเนี่ยเราไม่มีกำบังเราไม่มีที่กำบังบังเกอร์เราไม่มีที่บังอ่ะเราไม่มีที่พิงหลังมันมีแค่สันตึกอันเนี้ยแต่ตรงนี้มันเป็นทางโล่ง ตรงนี้เป็นทางโล่ง มุมเนี้ย มันเป็นทางโล่ง แล้วมีเสาไฟฟ้าอยู่ในซอยเนี่ยสามต้น เราก็เลยแก้โดยวิธี เราจะทำ แก้ทางอันนี้ กับอันนี้ อันนี้ นี่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าจุดที่เราเจอพลังพลังไม่ดีห้าจุด และข้างบ้านเนี่ยมันก็เป็นปีนกันได้ ขอบคุณท่านเจ้าของบ้านด้วยนะครับ เหลี่ยมเนี่ย อันเนี้ยคือเราเดินข้ามกันได้เลย ลูกศรคือ เราต้องการจะปิด เราต้องการจะปิดตัวนี้เลยนะ เราจะต้องกั้นฉากตัวนี้ปิด ตัวนี้เลยเอาให้เขียนง่ายๆคือเบื้องต้นเราจะทำตรงนี้แล้วเราจะแก้แก้แก้ศาสตร์ลี้ลับเราจะอุด คือว่าอุด ช่องโหว่มีบังเกอร์ขึ้นมาเราจะเพิ่มความสูงตรงนี้ เส้นนี้ เขียนง่ายๆนะ จากหนึ่งเมตร เราจะเพิ่มเป็นสองเมตร เป็นสองเมตร คือจะเพิ่มหนึ่งเมตร ตรงนี้มันมีเสาอยู่แล้ว เราก็จะแก้ทางด้านข้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูของจริงเลยครับ พอเข้าใจคร่าวๆไหม ว่า เราจะแก้ยังไงไม่ให้ ให้มีที่กำบังและอย่างน้อยความสูงเราจะสูงขึ้นมาคือ มันเป็นม่านม่านบังตาว่า ดูจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนให้มันดูสูงทำให้ขโมยหรือโจรไม่สามารถ คือคือเป็นเบี่ยงเบนความสนใจทางศาสตร์ ฮวงจุ้ยเนี่ย ไม่ให้ไม่ให้ขึ้นว่ามันสูงนิดนึง ไม่ให้มันเตี้ยจนเดินข้ามมาได้ เราจะไปแก้นะเราจะไปแก้ จุดนี้นี่นี่นี่สามอันเราจะแก้เป็นเราจะแก้ตรงนี้คือเสริมหนึ่งเมตรเสริมพลังขึ้นมาหนึ่งเมตร เราจะกันทั้งสามตัวนี้เลยแล้วข่ายนี่คือกันตรงนี้ หรือเนี่ยลูกศรไปมาเนี่ยข้างเราจะปิดเพราะทางนี้มันเป็นทาง ใครก็ไม่รู้ สามารถเดินข้ามกันได้เผื่อเขามีเพื่อนบ้านหรือมีช่างใครมาทำงานทำอะไรพวกนี้ก็เดินข้ามมาได้เราต้องการจะปิด นี่คือแก้ตรงนี้เลยนะ เราเดี๋ยวเราพาไปดูของจริงเลย คือแก้ตัวนี้ เราจะแก้ยังไงเดี๋ยวไปดูของจริงว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ คำนวณดูงบประมาณแล้วใช้เหล็กประมาณหกเส้น หกเส้นนี่ ประมาณตัวเงินประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาท ใช้ตาข่ายปิดอีกหนึ่ง เมตรห้าสิบคูณ กว้างเมตรห้าสิบยาวสิบเมตรใช้ประมาณหนึ่งขดประมาณโดยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย อื่นๆอีก หนึ่งพัน บาท รวมค่าแรงอีก สองพันห้าร้อย บาทเบ็ดเสร็จรวมเบ็ดเสร็จประมาณ หกพันเจ็ดร้อย บาทเราจะแก้ฮวงจุ้ยกันตรงนี้ให้ดู ตามไปดูเลยนะ เดิมทีมัน ตรงนี้มันหนึ่งเมตร ที่เก่าข้างต้น คืออันนี้ นี่กับนี้ เรา เราเสริมตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ ให้สูงกว่าหัวเรา แล้วก็มาดูทางนู้น ข้างนอกที่บอกไว้ มีเสา อันนี้สันตึกหนึ่งเสาสามต้นหนึ่งสองสามดู หนึ่งสองสาม เห็นไหม สามต้น ตรงนู้นด้วยรวมมัน ข้างนี้ต้นหนึ่งแต่ข้างไม่เป็นไร คือสามต้นข้างหน้า สันตึกก็คือมุมนี้สีเขียวๆเห็นไหม ที่คุยไว้ที่สีเขียวๆสันเรียกว่าสันตึก เห็นไหมครับ ที่เขียวๆกับขาวๆมุมนั้นเป็นมุมที่น่ากลัวที่สุด เราก็เอาอันนี้มา เอาอันนี้รับพลัง ตัวนี้ เสา เสาห้าต้น ก็คือ เสาพวกนี้มันจะ ทำลายสิ่งพลังพิฆาต ด้วย วงกลมครึ่งวงกลม นี่มันวงกลมแหละแต่ถ้ามันหันหน้าก็จะเป็นครึ่งวงกลม ห้าต้นหันพลังใส่เข้า ปะทะแรงปะทะห้าต้น ทำให้สิ่งที่ไม่ดีมัน ระเบิดสิ่งไม่ดีให้มันกลายเป็นโชคลาภทาด้วยเป็นสีเงิน ให้เป็นกลายเป็นเงินทองเข้าบ้าน เห็นไหม พลังพลังไม่ดีมันชนปั้งขึ้นมาเสานั่นมา เขาเรียกว่าแปรธาตุให้มันเป็นเงิน ทาให้เป็นเงินเลย เรียกว่ามีแต่เงินหลังบ้าน เงิน ฝังแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะหลังจากที่ทำเสร็จนี่ เจ้าของบ้านบอกเงินเข้าแสนกว่าบาททันทีเลยนะ อันนี้ขอด้วยความเป็นจริงอีกคนนึงก็เข้าหมื่นสี่ห้า เข้าโดยไม่รู้ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย จะบอกว่าไม่จริงก็ไม่เชื่อก็ไม่ได้นะ อ่ะเราไปทางนู้น ส่วนข้างนั้น เห็นข้างทั้งสองมุมไหม อันนั้นเราก็ปิดเพื่อเป็นการส่วนตัว จริงๆแล้วถ้ามองทะลุลอดเข้าไปข้างในน่ะนะ ลอดประตูไปมันจะสามารถเดินข้ามมาได้ เห็นไหม มันไม่เป็นส่วนตัวตอนที่ตอนนี้เราเป็นเป็นส่วนตัว แล้วเราเวลานั่งพักผ่อนกันอย่างเงี้ย เราไม่ต้อง ไปภาวะพะวง วางของวางอะไรมาภาวะพะวง ก็ถือว่า แก้ไขได้ดีมาก เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งของ สิ่งลี้ลับ หรือถ้าวิทยาศาสตร์ก็ ทำให้มันเป็นสัดส่วน อยู่แล้วก็ มีแต่ความสุข ความเจริญ ซึ่งใครๆสิ่งพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้กัน แต่พวกนี้ เอาศาสตร์ทางธรรมชาตินะก็คือ เราไม่ได้ฝืนธรรมชาติส่วนตะข่ายตรงเนี้ย เราก็เหมือนเป็น เป็นกำแพง ม่านบัง สำหรับบังเห็นไหม ถ้าเรา เรารู้สึก เวลาแดดมันส่อง แต่เราจะไม่ครอบนะเราจะไม่ปิดเลยนะ เราจะเปิด ต้องการความอิสระถ้าปิดก็เหมือนเราอยู่ในคุก เราต้องการความ ความโปร่งให้อากาศถ่ายเท ถ้าเรารู้สึกร้อนเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำให้ดู ถ้าร้อนเราก็จะ แล้วเรามีผ้าใช่ไหม เรามีผ้าเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้ ก็คือ บังแดดบังลมอันนี้ทำเป็นเป็นตัวอย่างให้ดูนะเราผ้าเรา เรามีอย่างนี้อันนี้เราเราเข้าเข้า ก็คือบังบังให้เราสามารถเราเรา เราไม่ต้องการตรงไหนเราก็ทำตรงนี้เราก็พิงพาดเป็นพวกผ้าใบก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่ทำเป็นตัวอย่าง เห็นไหม ความสุขตรงนี้นี่เราสามารถจะทำใน ราคาไม่เท่าไหร่ ใช้ความคิดมันสมองจากความรู้ที่เรารู้เรื่องศาสตร์ พลังโชคลาภ เอาละ วันนี้ก็คง มีความสุขกันเท่านี้นะ สวัสดีครับ